คำอธิษฐานขอการรื้อฟื้น โยบบทที่ 42 ข้อที่ 10 ได้กล่าวว่า และพระยาเวห์ทรงให้โยบกลับสู่สภาพดี เมื่อท่านอธิษฐานเพื่อสหายของท่าน และพระยาเวห์ประทานให้โยบมีมากเป็นสองเท่าของที่มีอยู่ก่อน ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา ขอการรื้อฟื้นช่วยให้ลูกกลับสู่สภาพดี พระองค์ไม่ทรงทำให้ลูกตกอยู่ภายใต้การผูกมัด ทรงทำให้ลูกเป็นอิสระโดยทางพระเยซูคริสต์ และลูกขอยืนหยัดต่อต้านความล้มเหลว ขอบพระคุณที่ได้ทรงไถ่ลูกให้กลับสู่สภาพดี ทั้งฝ่ายวิญญาณจิตใจและร่างกายและทรัพย์สิน ลูกขอสรรเสริญพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน